From ashes, cleansing fire.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วูเดียไกด์ วูเดียเป็นแชมเปี้ยนสาย fighter นะครับ มีจุดเด่นอยู่ที่สกิลที่ไม่มีสกิล ultimate นะครับ ทุกสกิลสามารถอัพได้ตั้งแต่เลเวล 1ทำให้มีสกิลที่สามารถเลือกอัพได้ถึง 20 skill point นะครับ แต่ว่าตัวละครจะมีเลเวลถึงแค่เลเวล 18 เท่านั้น นั่นก็คือที่เลเวล 18 จะมี skill point อยู่ 2 skill point นะครับที่เราไม่สามารถเลือกอัพได้ อูเดียเป็นแชมเปี้ยนที่มักจะไปเลนบนหรือฟาร์มป่านะครับ โดยหลักๆจะมี 2 สายคือสาย Tiger และสาย Phoenix ในไกด์นี้จะเป็นแชมเปี้ยนสาย Phoenix นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสกิลของอูเดียกัน สกิล passive ของอูเดียคือ Monkey Agility นะครับ สกิลนี้จะทำให้ทุกครั้งที่อูเดียใช้สกิลเนี่ยจะได้รับโบนัส Movement Speed แล้วก็ Attack Speed เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นเวลา 5 วินาที สกิลสามารถ stack กันได้ 3 ครั้งครับ cooldown สกิลของอูเดียนี่ถือว่าสั้นมากนะครับ เพราะงั้นการที่จะทำให้สกิล passive มีครบ 3 stack ตลอดเวลานี้ก็ไม่ยากครับ แต่ก็อย่าลืมดู mana ตัวเองด้วย สกิลต่อมาเป็นสกิล Tiger Stance นะครับ ผลแบบติดตัวตลอดของสกิลนี้คือจะเพิ่มโบนัส damage นะครับทุกครั้งที่เราโจมตี และทุกครั้งที่เรากดใช้นี่ก็จะได้รับโบนัส Attack Speed 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ทำ damage เป็นจำนวนมากเป็นเวลา 2 วินาที สำหรับสาย Phoenix เราใช้สกิลนี้ช่วยเสริมการทำงานของสกิล Phoenix นะครับ ไม่ได้ใช้เป็นสกิลโจมตีหลัก ต่อมาเป็นสกิล Turtle Stance นะครับ ผลที่จะได้รับแบบติดตัวไปตลอดก็คือจะได้รับโบนัส Life Steal นะครับ ที่สกิลเลเวล 5 จะได้โบนัส Life Steal สูงสุดถึง 18%และเมื่อกดใช้นี่ก็จะสร้างเกราะป้องกันตัวเองเป็นเวลาชั่วคราวนะครับ แต่ก่อนสกิล Turtle Stance จะทำให้เราโจมตีติด critical ไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้สามารถโจมตีติด critical ได้ตามปกติแล้วครับ ต่อมาเป็นสกิล Grab Closer ของอูเดียนะครับ หรือสกิล Bear Stance ผลของสกิลแบบติดตัวก็คือการโจมตีปกติของอูเดียเนี่ยจะ stun ศัตรู 1 วินาทีสำหรับทุกเลเวลนะครับ แต่ศัตรูตัวเดิมจะไม่ติด stun อีกครั้งในเวลา 6 วินาที ถ้าเรากดใช้สกิลอูเดียจะได้รับโบนัส Movement Speed เพิ่มขึ้นเป็นเวลาสั้นๆนะครับ ใช้ gank หรือใช้หนีได้ดีมาก มาถึงสกิลสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นคือสกิล Phoenix Stance สกิลนี้ไม่ใช่สกิล ultimate นะครับ สำหรับสาย Phoenix แล้วเนี่ยสกิลนี้เป็นสกิลโจมตีหลักครับ ผลแบบติดตัวของสกิลนี้ก็คือทุกการโจมตีครั้งที่ 3 อูเดียจะทำโบนัส magic damage ใส่ศัตรูแบบเป็นกลุ่มนะครับ และเมื่อเรากดใช้สกิลเนี่ยอูเดียก็จะโจมตีศัตรูรอบตัวด้วยเพลิงฟีนิกซ์นะครับเป็นเวลา 5 วินาที และเมื่อกดโจมตีหลังจากกดใช้สกิลนี้ก็จะทำโบนัส damage โจมตีศัตรูแบบเป็นกลุ่มอีกครั้งเหมือนกันครับ ในช่วงต้นเกมนี่อูเดียสายฟีนิกซ์จะเป็นตัวที่สามารถฟาร์มป่าได้ดีมากนะครับ เพราะว่าสกิลฟีนิกซ์นี่จะโจมตีศัตรูแบบเป็นกลุ่ม แล้วก็สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างมากแม้ว่าเราจะไม่ค่อยมี damage เราสามารถเริ่ม gank ได้ทันทีในช่วงต้นเกมนะครับ เมื่อเราอัพสกิล Bear Stance ซึ่งอาจจะอัพช่วงเลเวล 2 3 หรือ 4 ก็ได้แล้วแต่รูปเกม ในช่วงต้นเกมอูเดียไม่ใช่ตัวเปิดที่ดีเวลา gank นะครับถ้าจะ gank ก็ควร gank กับเพื่อนที่มีสกิล CC สามารถ stun หรือ slow ศัตรูได้ ไม่งั้นโอกาสที่เราจะวิ่งเข้าไป stun ศัตรูโดนนี่ก็ค่อนข้างยากครับ คอมโบพื้นฐานในการ kill ศัตรูของอูเดียก็จะเป็นการใช้สกิล Bear Stance นะครับเข้าไป stun ศัตรูแล้วก็ตามด้วยสกิล Tiger Stance ถ้ามีนะครับเพื่อเพิ่ม Attack Speed โจมตีศัตรูด้วย Tiger Stance เพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็เปลี่ยนเป็น Phoenix นะครับโจมตีศัตรูอีกครั้งหนึ่ง ในช็อตนี้ผมจะสู้กับเคลใต้ป้อมศัตรูนะครับสกิล Bear Stance กับ Turtle Stance นี่ช่วยให้ผมสามารถ kill เคลนะครับแล้วก็ตัวรอดมาจากป้อมของศัตรูได้ง่ายขึ้นมาก อูเดียสายฟีนิกซ์เป็นแชมเปี้ยนที่สามารถทำ damage ได้ในระดับที่โอเคนะครับแล้วก็ยังสามารถป้องกันตัวได้ดีอีกด้วย อย่างในช็อตนี้ผมจะโดนลุม 3 ตัวนะครับ แต่ผมก็สามารถเก็บศัตรูไปได้ 2 ตัวนะครับ ก่อนที่จะโดนอาร์ทอกของทีมศัตรู kill ไป เพราะงั้นการเล่นอูเดียสายฟีนิกซ์นี่เราอาจจะซื้อไอเทมบวก damage เพียงแค่ชิ้น 2 ชิ้นนะครับ ที่เหลือก็ลงไอเทมแทงเลยยังสามารถทำ damage ได้ในระดับที่โอเคครับ สกิล Bear Stance เป็นสกิลที่สามารถ stun ศัตรูได้หลายตัวภายในเวลาสั้นๆนะครับ อย่างในช็อตนี้จะเห็นว่าผมใช้ Bear Stance นะครับวิ่งเข้าไปตบให้เลนก้าทีมศัตรู stun แล้วก็ stun หมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลา teamfight ถ้าเกิดว่ามีตัว fighter หรือ assassin นะครับคิดที่จะเข้ามาโจมตีตัว carry ในทีมเราเราก็สามารถใช้ Bear Stance นะครับ stun ศัตรูทุกตัวที่อยู่ใกล้กับตัว carry ของทีมเราได้เพื่อปกป้องตัว carry ที่ตัวบางๆครับ อูเดียสายฟีนิกซ์มีจุดเด่นอยู่ที่ความอึดนะครับ แล้วก็ความสามารถในการโจมตีศัตรูแบบเป็นกลุ่มทำให้เป็นตัวดันเลนที่ดีมากตัวหนึ่ง อย่างในช็อตนี้ทีมผมกำลังได้เปรียบนะครับ ผมก็จะโจมตี Nexus นะครับ ในขณะที่ทีมผมนี่ก็ดันป้อมอยู่ที่ฝั่งหนึ่ง ก็จะสามารถล่อศัตรูของมาได้ 2 ตัวครับ ถ้าไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้พร้อมกัน 2 ตัวก็ให้หนีก่อนนะครับ ในช็อตนี้อูเดียทีมศัตรูก็กลับไปแล้วนะครับ จะมีคาสิกที่ยังสู้อยู่ผมก็จะสู้กลับครับ เพราะมั่นใจว่าสามารถสู้ได้ เทคนิคนี้ใช้ได้เฉพาะเวลาที่ทีมเราได้เปรียบเยอะนะครับ จะเป็นการบังคับไกลๆครับให้ศัตรูเลือกระหว่าง สู้กับทีมเราแล้วต้องเสียป้อมหรือเสีย Nexus หรือไม่งั้นก็ ต้องส่งคนมากกว่า1คนมาไล่ตามอูเดียนะครับทำให้ teamfight ของเรานี้ได้เปรียบขึ้นเยอะมาก ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเทคนิคนี้ใช้ได้เฉพาะเวลาที่ทีมเราได้เปรียบเยอะๆถ้าเกิดว่าเราใช้ตอนทีมเราเสียเปรียบเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะตายและ teamfight เราก็จะแพ้ด้วยครับ หน้าที่ของอูเดียใน teamfight ก็คือการไล่โจมตีตัว carry ตัวบางๆของทีมศัตรูนะครับทำให้ตัว carry ทีมศัตรูนี่ไม่สามารถโจมตีได้เต็มที่ แล้วก็ใช้สกิล Bear Stance นะครับปกป้องตัว carry ตัวบางๆจากทีมศัตรู ถ้าเกิดว่าเราใกล้ตายก็สามารถเปิดสกิล Bear Stance กับ Turtle Stance หนีออกนอกวงไปตั้งหลักก่อนได้นะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคพื้นฐานของการเล่นอูเดียสาย Phoenix นะครับ ถึงแม้ว่าอูเดียสาย Phoenix จะไม่สามารถทำ damage แบบเป้าหมายเดี่ยวได้มากเท่ากับสาย Tiger เนี่ยแต่ก็เป็นแชมเปี้ยนที่มีความสมดุลนะครับ สามารถทำ damage ได้ดันเลนได้นะครับ นอกจากนั้นยังเป็นตัวแทงที่ตายยากมากที่สุดตัวหนึ่งในเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นเป็น เช็คการออกไอเทม Rune Mastery ได้ที่คำอธิบายใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ Facebook Fanpage เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านกอดไลค์ทุกคน สวัสดีครับ